แล้วเอาแล้ว เฮ้ย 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 ได้ได้ ได้ ได้ ได้อยู่ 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 น้ำตาลน้ำตาล ไอ้มันมันป้องกันไอ้นิกกี้คนเดียวเนี่ยเออ นิกกี้นิกกี้นิกกี้ฮะ เออเอาดิ เออเอาดิ เอ้ยโหตอนนี้ฮะปัดปัดได้ฮะปัดได้ฮะ สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา ตอนนี้นะฮะทั้งสองทีมเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ยังไม่รู้ว่าใครได้บอลนะฮะมากกว่ากันถ้าใครได้ก็จะได้ไปสามดาวเลยทีเดียวแต่ถ้าสีแดงทำได้มากกว่า
ครับ ก็เสมอสิ
ก็เสมอเราจะมี sudden death ด้วย
ครับ
เอาละครับสีน้ำเงินนะครับได้ไป ห้าสิบเจ็ดลูกครับ
เยอะนะเยอะไหมเยอะไหมเยอะกลาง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 
เยอะ ถือว่าถือว่าก็โอถือว่าก็โอ
หกสิบหกสิบต้องมีหกเจ็ดสิบอ่ะ
ใช่
สีแดงนี่ดีมาก
อ่ะลุ้นมาลุ้นมา
ถ้าห้าสิบเจ็ดนะฮะน้ำเงินได้มากกว่าสีแดงเนี่ยก็ชนะไปเลยแต่ถ้าสีแดงทำได้มากกว่าห้าสิบเจ็ดก็คือจะมี
จบเลยจบเลยครับ
sudden death นะฮะ
ครับผม
เอาละครับสีแดงทำไปได้ เจ็ดสิบหกลูก โอ้โห เฮ้ย อันนี้ฝีมือคนคนเดียวเลยนะ
พอพอทีมผมเอาจริงเป็นไง
อ่า
เละนะ
อ่า
เละเลยนะ
โอ้ไม่ใช่คุณ
แป๊บนึงนะ
เละเลยนะ
ตัดภาพไปตอนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วทายชื่อดารา
เละเลยนะเละ
อ่ะอยากเห็นใช่ไหมฮะครับงั้นไปดูกันฮะ
นี่
คุณต้องตอบฮะ
ไม่ใช่พิธีกรรายการผี
อ่า
อ่าอายุไม่ถึงห้าสิบ
อ่า
ไม่อ้วน
ไม่อ้วน
อ่า
ไม่
ไม่อยู่ในนี้
ไม่อยู่ในนี้แล้วก็ไม่มีลูก
ไม่ได้อยู่ในนี้
ไม่มีลูก
คุณตอบว่า
ไม่มีลูก
มัน
ซุปตาคนนี้คือ
ดังมากช่วงหนึ่ง
นั่นเอง
ฮะ
นั่นเอง
ใครนะ
นั่นเอง
เออเอาเลย
อะไรนะ
นั่นเอง
เอาเลยไหนๆก็แพ้แล้วให้มันแพ้ไปเลย
กูได้ยินกูได้ยินว่าเป็นเอก
นั่นเอง
อะไรนะ
นั่นเองนั่นเองนะ
มึงพูดช้าๆเนี่ย
นั่นเอง
เอาอีกครั้งตอบว่า
นั่นเอง
อะไรนะ
นั่นเอง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่คือณเดชน์ณเดชน์ เป็นคำตอบที่ ผิดครับเอ
ใครอ่ะ
อ
แน็กชาลี
แน็กชาลีครับ
ยากนะยาก
โอ้โหนักชาลี
คุณคุณเป๋ไปป๋องกระพลผมรู้
ใช่คิดว่าเป็นป๋อง
ใช่คุณไปปองก
ใช่ไหม
ไม่เพราะว่ามาปุ๊บไอ้เมาส์บอกตอบเลยตอบเลยไง
พล
อ่า
ตอบเลยมันก็ต้องคนใกล้เคียงเราอะ
เออแต่ไม่ใช่
ไม่แจ็คก็ป๋องไม่ป๋องก็ลงอะ
แน็กชาลีครับ
แล้วเอาพี่หนุ่มกรรชัยมาด้วย
แล้วคุณแล้วคุณไปถามถึงแจ็คนะไปถามว่าอ้วนไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าเห็นพี่หนุ่มกรรชัยมาไงเพราะคนอื่นเขาใกล้เคียงกันหมดไงพี่ลูกเกดก็พี่คริส
อ๋อ ครับ อืม
ใช่ไหมพี่บอยก็ใหม่ก็ดังๆทั้งคู่ไง
เอาคิดว่าใกล้ตัวเรา
ใช่
ทีมทีมงานทีมงานเขารู้ว่าคุณจะคิดแบบนี้
นี่ หนุ่มแล้วไปแน็กเลยอะ
ทีมงานเขาจะคิดว่าคุณจะคิดแบบนี้เขาก็ ก็เลยพลิกเอาเห็นไหมฮะ
เห็นค่ะ
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะว่าคุณทำอย่างนั้น
ผมโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผมแต่คุณคราวนี้คุณถือว่าเป็นตัวนำคนคนนี้เขาก็ปัดป้องได้ดีเพราะฉะนั้นนะฮะแดงกับน้ำเงินเสมอกันนะครับ
เสมอแล้วครับเสมอแล้ว เสมอแล้วครับเสมอแล้วครับ